สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเราก็พาทุกคนเนี่ยมาดูตำนานแห่งรถสปอร์ตรุ่นหนึ่งเลย ที่เรียกได้ว่าเป็น supercar killer เลยนะครับผม ถ้าพูดแค่ชื่อแค่นี้หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับ นั่นก็คือ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นั่นเองครับ แต่ก็เรียกได้ว่า อาร์ สามสิบห้า เนี่ยนะครับผม เอาจริงรู้สึกว่านิสสันเนี่ยจะแบบรักมึงไม่รู้จะรักยังไงแล้วอะครับ เพราะว่าแม่งอยู่มานานโคตรๆแล้วเลยครับผมก็ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยแบบอื้อหือนานแล้วนานอีกนะครับ เริ่มผลิตครั้งแรกนี่คือแบบปี สองพันเจ็ด แม่ <laughs> มันเก่าจัด เก่าสุดๆนะครับผม ณ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับผม โอ้โห ยาวมากๆเลย ยังคงอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นตำนานที่มีลมหายใจ ซึ่งถ้าหากไปดูวันเริ่มผลิตอ่ะเขาจะบอกว่า สองพันเจ็ด นะ แต่ถ้ารุ่นเนี่ยมันจะนับเป็นแบบ สองพันเก้า นะครับผม ซึ่งรถคันนี้เองเนี่ยแม้ว่าจะผ่านเวลามาเนิ่นนานก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆแหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้อัปเดต major อะไรเท่าไหร่นะ อัปเดตมาปีละนิดปีละหน่อยนะครับผม ก็แบบเออ ภายนงภายในก็สวย อัปเดตอะไรใหม่ขึ้น ล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นเวอร์ชั่นของ Nismo นะครับผม ซึ่งก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเป็น Nismo เนี่ยโห ตัวนี้ตัวแพง ตัวพิเศษ Nismo Special Edition สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็เท่มากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ T-Spec ด้วยนะครับ ก็จะได้ชุดแต่งที่แบบเป็นชุดแต่งพิเศษของเขาอะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะสำหรับของปีนี้นะ เพราะว่าไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะดูเป็นแบบเหมือนมีไฟเล็กๆๆๆอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับผมของทั้ง T-Spec แล้วก็ของทาง Nismo เลย จากนั้นเองอ่ะเขาก็จะมีการปรับปรุงพวกช่วงล่างให้เข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับผมเบาะก็มาด้วย Recaro นะครับผมก็ตรงนี้เองก็คอนักซิ่งก็คงชอบกันอยู่แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเอ้ยในในของปีนี้มันมันใช้แบบสเปคยังไง มันน่าขับยังไงบ้างนะครับ จี ที อาร์ ตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมทั้ง อาร์ สามสิบห้า T-Spec แล้วก็ Nismo Special Edition เลยนะ ก็ใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก นะครับผม วี อาร์ สามสิบแปด ดี อี ที ที นะครับผม twin turbo ยี่สิบสี่ วาล์วขนาด สามจุดแปด ลิตร มากับเกียร์ออโต้ที่เป็นแบบคลัตช์คู่ หก สปีดนะครับผมให้กำลังแรงม้าเนี่ย ถ้าเป็นตัว จี ที อาร์ ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นตัวพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ Nismo นั่นเองก็จะมีการจูนให้แรงขึ้นกว่ากันหน่อย อยู่ที่ หกร้อย แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนั่นเอง แล้วก็มีการลดเสียงรบกวนจากท่อไอเสียนะครับผมเพื่อทำให้เข้ากับกฎหมายใหม่ของญี่ปุ่นนะ แต่ตรงนี้เองเนี่ยมันเอามาทำแบบ after market ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ติดอะไรมาก ผมคิดว่าไฮไลท์จริงๆสำหรับผมเลยนะ อันนี้พูดตรงๆเลย คือผมก็ชอบ จี ที อาร์ แหละ แล้วผมก็รู้สึกว่า Nismo นี้ก็เท่ดีด้วยนะครับ แบบสีเทาเนาะเนี่ยสีแบบเป็นสีเรือธงของเขาในปีนี้ แต่จริงๆผมชอบสีขาวมากกว่า แต่สีเทาก็สวยอยู่ดีแต่ผมอะรู้สึกชอบไฟตัดหมอกอันเนี้ยมันทำให้ดูแบบรถมันดูมีมิติมากขึ้นนะไม่รู้ทำไม คือแบบว่าเอาจริงๆโดยรวมเนี่ยชอบแบบอันสีขาวของแบบปีก่อนนู้นมากกว่าแต่แบบเออพอเห็นแบบไฟตัดหมอกอันเนี้ยก็เอออยากเอามาแบบทำให้เป็นสีขาวเนาะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยโหตรงใจผมเลยนะครับแต่โดยรวมเนี่ย เอาพูดกันตรงๆ แม่งก็ จี ที อาร์ เดิมนี่แหละ หลายๆคนแฟนๆเนี่ยเขาก็รออยู่แล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัว อาร์ สามหก สักทีวะ สามห้า นี่แบบจะหากินกันมานานขนาดไหนกัน คือไม่กะพงไม่กะพักกันเลยใช่ไหม แต่ก็อย่างว่าแหละครับ รถรุ่นนี้แม่งคือตำนานอ่ะ แม่งคือ supercar killer อ่ะ มันก็แบบว่าหากินกันยาวๆ แต่ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีแหละ ก็คงต้องแบบอัปเกรดกันหน่อยแล้ว คงต้องเป็น อาร์ สามหก แล้วแหละครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่า อาร์ สามหก เนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่แล้วเป็นยังไงนะ แต่สำหรับ อาร์ สามห้า ปีนี้เองอ่ะ ไฮไลท์ของผมอ่ะ เออ performance แม่งไม่ได้ต่างเดิมเท่าไหร่เลยนะ ก็เอาไปไฟตัดหมอกที่เปลี่ยนไปนะครับผม แล้วก็สีก็สวยดี แต่จริงๆในใจผมชอบสีขาวมากกว่า ส่วนสีของรุ่น T-Spec ที่มันออกจะดูแบบเขียวๆ ทองแดงทองแดงหน่อยอะไรแบบเนี้ย ผมเฉยๆมากเลยนะกับสีนี้ อันนี้แล้วแต่คนนะครับผม แต่หลายๆคนเขาก็ชอบสีนี้กัน ก็นานาจิตตังนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย จี ที อาร์ ผมจะชอบสีขาว สีเทาอะไรแบบนี้ซะมากกว่า ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Drive World